เอาล่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมนะโฟก Blackmusclez อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเกม Pokemon Unite ที่กำลังจะเปิดตัวในระบบ Android และ iOS ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนช่วงบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งเมื่อช่วงประมาณ สามทุ่มทาง Official ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอออกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งทีนะครับ ซึ่งทางวิดีโอนี้ได้เผยรายละเอียดต่างๆที่กำลังจะเข้ามาและกำลังจะอัปเดตใน Nintendo Switch นะครับ เข้ามาของวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ก็รายละเอียดนะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ ข้อแรกครับ skin ที่จะเข้ามาในซีซั่นนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเกมโปเกมอนนะครับ มี skin ตัวละครด้วยนะครับ สำหรับคนที่เล่น Nintendo Switch อยู่แล้วก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะมี skin ที่มีระดับแตกต่างกัน นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอที่ทาง Official ได้ปล่อยมานะครับ ได้มีการเผย skin ตัวละครต่างๆออกมานะครับ ซึ่งผมจะมาคาดเดานะครับ ว่า skin ที่ทาง Official ได้ปล่อยออกมานะครับ มันจะไปปรากฏอยู่ในรูปแบบในการรับยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวไปไปที่ skin ของสอง skin แรกที่มันปล่อยออกมาก่อนเลยนะครับ ก็คือ skin ของ กาเบียสนะฮะ และก็ skin ของลิซาดอนนะครับ ผมขอเริ่มจากสอง skin นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าสอง skin นี้นะเป็น skin ที่อยู่ในระดับเดียวกัน นั่นก็คือ skin ที่อยู่ในระดับแถบสีฟ้านะครับ ซึ่งสอง skin นี้นะครับ ถ้าอ้างอิงจากซีซั่นหนึ่งนะฮะ skin ระดับแถบสีฟ้านะครับ เราจะสามารถรับได้นะครับ ด้วยสองกรณีนะก็คือหนึ่งคือการที่เราเติม อี โอ เอส Gem นะฮะเพื่อไปซื้อในช็อปนะฮะ กับการเราที่เราสุ่มในกาชาปองนะครับ ซึ่งอ้างอิงจากในซีซั่นหนึ่งก็จะพบว่า skin ที่มีระดับสอง skin นี้นะครับ ในซีซั่นหนึ่งก็คือ skin ของเกโคงะ กับ skin ของบาเลียนะครับ ส่วนในการสุ่มกาชาปองนะครับ เราก็จะก็จะมี skin ของคาบิกอนนะครับ ที่เราจะสามารถสุ่มได้นะครับ ซึ่ง skin ของ กาเบียสกับ skin ของดิซาดอนนะก็มีความเป็นไปได้นะครับ ว่าเราจะสามารถซื้อได้ในช็อปกับเราไปสุ่มในกาชาปองนะครับ ก็ รอเกมเปิดอีกทีว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเข้าไปในช็อปมากกว่านะฮะ ต่อไปเราไปที่ skin ของลูคาริโอกันเลยครับ skin ของลูคาริโอนะครับจะเป็น skin ที่อยู่ในระดับแถบสีเขียวนะครับ ซึ่งจะเป็น skin ที่ปรับรูปแบบของตัวละครเฉยๆนะ แต่จะไม่มีเอฟเฟกต์ skin หรือเอฟเฟกต์ movement ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่ง skin ลูคาริโอนะครับอ้างอิงจากซีซั่นหนึ่งนะครับ มีความเป็นไปได้สองทางก็คือหนึ่งนะครับ skin ของลูคาริโอจะอยู่ในช็อปนะฮะ เหมือนกับ skin แถบสีฟ้านะครับ กับสองนะครับ อาจจะเป็น skin ที่แจกฟรีในใน Battle Pass Level หนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าอ้างอิงจากซีซั่นหนึ่งอะ Battle Pass Level หนึ่ง ก็คือเราจะได้ skin ของปิกาจูมานะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า skin ของลูคาริโอตัวนี้นะครับ จะอยู่ใน shop หรือไม่ก็แจกใน Battle Pass นะครับ แต่เราก็ต้องเติมนะฮะ ต่อไปมาที่ skin ของคาบิกอนและลิซาดอนเลยนะครับ ซึ่งใน trailer นี้ได้ปรากฏออกมาอีก สาม skin นะครับ ก็คือ skin ของคาบิกอนสอง skin และ skin ของลิซาดอนหนึ่ง skin นะครับ ซึ่งผมมัด สาม skin นี้รวมด้วยกันเพราะว่า สาม skin นี้นะครับ มันมีโอกาสที่เราจะได้รับโดยการเราเติม Aeos Gem นะฮะ เข้าไปซื้อใน shop นั่นเองนะครับ หรืออีกทางหนึ่งก็คือเราสามารถแลกได้ด้วย Holowear Ticket Exchange นะครับ ซึ่งก็ต้องลองรอดูว่า สาม skin นี้จะไปปรากฏอยู่ใน shop หรือว่าจะปรากฏทั้งใน shop แล้วก็ Holowear Exchange Ticket นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตอนเกมเปิดอีกทีนะฮะ แล้วเราก็มาถึง skin ไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือ skin ของเกงก้านะครับ ซึ่ง skin ของเกงก้า skin นี้จะเป็น skin ที่อยู่ในระดับ skin แถบสีม่วงนะครับ ก็คือ skin ที่ rare ที่สุดเลยนะฮะ ซึ่ง skin ของเกงก้านะครับ มีความเป็นไปได้สองอย่างนะครับที่เราจะได้รับมานะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เป็น skin level สุดท้ายของ Battle Pass นะครับ ถ้าอ้างอิงจากซีซั่นหนึ่งนะ กับเป็น skin ที่อยู่ในกาชาปองนะครับ ซึ่งเป็น skin ที่ rare ที่สุดนะครับ ก็คือถ้าเทียบกับซีซั่นหนึ่งก็จะเป็น skin ของเอสเบิร์นกับ skin ของไฟโรนะครับ ซึ่ง skin ของเอสเบิร์นเนี่ยจะอยู่ใน Battle Pass นะครับ ส่วน skin ของไฟโรเนี่ยจะอยู่ในตัวสุ่มกาชาปองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันว่า skin ของเกงก้าเนี่ยจะไปอยู่ในกาชาปอง หรือว่าจะไปอยู่ในอ่า Battle Pass นะครับ ซึ่ง skin ที่โผล่ออกมาทั้งหมดนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเขายังปล่อยออกมาไม่หมดนะ เพราะถ้าเทียบจากซีซั่นหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะมี skin ที่เป็นระดับแถบสีม่วงเนี่ยสอง skin ซึ่งตอนนี้เขาปล่อยออกมาแค่ skin เดียวคือ skin ของเกงก้านะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าพอเกมเปิดแล้วเนี่ย มันจะแจกเป็น skin อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ โอเค ในหัวข้อ skin ก็มีประมาณนี้ครับ ที่จะเข้ามาในในซีซั่นหน้านะฮะ ส่วนต่อมานะครับก็คือโปเกมอนใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาในซีซั่นนี้นะฮะ ซึ่งโปเกมอนที่จะเข้ามาในซีซั่นนี้นะครับ จริงๆมันได้มีการเปิดตัวในโปเกมอนไดเรกช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนั่นก็คือนิมเฟียกับมันมูนะครับ ซึ่งในความคิดเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่าสองตัวนี้น่าจะเป็นโปเกมอนที่แจกฟรีสักหนึ่งตัวนะฮะ และอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเปิดขายนะครับ แต่ก็ต้องรอดูเกมเปิดอีกทีนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่ผมก็แอบเชียร์นะฮะว่าให้นิมเฟียเขาแจกนะครับ ในส่วนต่อมาของ trailer นะครับ ได้มีการปรากฏ วิธีการที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะครับ ซึ่งก็จะมีการ Create Squad กับการ Join Squad นะครับ ซึ่งเราสามารถ เข้าไปรอห้องก่อนและสามารถพิมพ์คุยกันได้นะฮะ ซึ่งใน ซีซั่นที่แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถพิมพ์คุยได้ระหว่างเรารอห้องนะครับ ซึ่งผมก็ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคนะ เพราะว่าบางทีเราสุ่มเจอใครอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเหมือน เราไม่ได้คุยกันก่อนที่จะเลือกตัวละครนะครับว่า เราจะเล่นตัวอะไร ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดมันสามารถคุยกันแบบนี้ได้ ผมก็น่าจะมีเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์ในการเล่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จในการเลือกตัวละครมากขึ้นนะครับ ซึ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีการหัวร้อนเกี่ยวกับการเลือกตัวละครแน่นอนนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เขาอัปเดตตัวนี้เข้ามานะครับ ก็รอดูนะครับว่ามันจะ work ไหมหรือว่า มันจะยิ่งทำให้หัวร้อนหนักกว่าเดิมนะโอเค และท้ายๆ ในส่วนของท้ายคลิปนะก็จะมีการบอกแค่ว่าอ่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่สามารถ cross platform ได้นะทั้งในโทรศัพท์ ทั้ง iOS Android แล้วก็ Nintendo Switch นะครับสามารถเล่นร่วมกันได้นะฮะ และก็จะ support ภาษามากขึ้นนะครับ แต่ผมคิดว่าภาษาไทยน่าจะยังไม่ support หรือเปล่านะครับ ต้องรอดูอีกทีนะครับ เพราะว่า มันเปิดในไทยไง ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ โอเคสำหรับข้อมูลใน trailer ก็มีประมาณนี้นะคะแล้วเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับเกมที่กำลังจะเข้าในพรุ่งนี้นะที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ สำหรับ ผู้เล่นที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ทางเกมได้มีการแจกนะฮะ มี เอ โอ เอส Gem นะครับ สองพัน point นะครับ และ ตัวละครอย่างปิกาจูนะครับ และก็ skin ของปิกาจูนะครับ ซึ่งใครที่ลงทะเบียนไว้นะครับก็จะได้ของรางวัลสุด Exclusive นี้นะครับ แน่นอนทุกคนนะครับ โอเคสำหรับข่าวสารของเกม Pokemon Unite ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามันตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่ทาง Official ได้ปล่อยออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอดูในเกมเต็มกันดีกว่านะครับ ว่าใน ที่เขาจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย จะมีอะไรที่นอกเหนือจาก trailer ที่เขาปล่อยออกมานะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของผมนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องของผมและกดไลค์ให้คลิปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ กับคลิปของข่าวสารเกม Pokemon Unite นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ